สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังรับชมช่องคุณพ่อบ้านจ้า และวันนี้ก็จะเป็นคลิปการสปอยหนังซีรีส์เปา-บุ้นจิ้นเปิดตำนานศาลไคฟงตอนที่10ในความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ใต้เท้าเปาได้ตัดสินโทษให้แก่หมอเจ้าของร้านซุนอัน และได้ให้ความรู้และแง่คิดกับเจ้าเมืองป๋อโจวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงได้ออกเดินทางต่อเพื่อเดินทางไปสืบราชการลับที่เมืองต้าหมิง ส่วนองครักษ์จันทร์ในระหว่างทางหลังจากที่กำราบลูกสาวของมู่หยงฟงหวินได้เป็นที่สำเร็จ ก็มีแผนที่จะไปขอความช่วยเหลือกับสำนักมู่หยงฟงหวิน เพื่อคุ้มครองอ๋องแปดในการเดินทางไปเมืองต้าหมิงเช่นกัน และในตอนที่10นี้ ฉากก็เริ่มต้นขึ้นที่สำนักมู่หยงฟงหวิน ซึ่งในตอนนี้หัวหน้าสำนักมู่หยงได้ออกมาตามง้อลูกสาว ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วหัวหน้าสำนักมู่หยงก็ทนความน่ารักและแรงง้อจากลูกสาวไม่ไหว จึงต้องได้ยกโทษให้กับลูกสาวไป และได้บอกกับลูกสาวว่าพ่อได้ทราบเหตุผลที่เจ้าไปชิงหยกขาวจากท่านอ๋องแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่กระนั้นหัวหน้ามู่หยงก็ยังคงตำหนิลูกสาวที่ถึงแม้ว่าเจ้าไม่อยากแต่งงานกับเซี่ยงกวนอู่จิ้ว แต่เจ้าก็ไม่น่าไปดักชิงปล้นหยกกับท่านอ๋องอย่างนั้น เพราะท่านอ๋องเป็นผู้ที่มีบารมีสูงส่ง มีคุณธรรม เป็นที่รู้จักของชาวยุทธ เจ้าไม่ควรจะไปล่วงเกินท่านได้อย่างนั้น ตัดฉากมาที่ฝั่งของใต้เท้าเปา ซึ่งตอนนี้ใต้เท้าเปาได้สั่งให้จางหลงไปสืบข่าวการเดินทางขององครักษ์จันทร์กับท่านอ๋องแปด และหวังเฉาก็ได้มาแจ้งข่าวกับใต้เท้าเปาว่า ตอนนี้องครักษ์จันทร์ได้เดินทางออกนอกเส้นทางที่จะไปเมืองต้าหมิง ซึ่งต้องเสียเวลาการเดินทางไปประมาณ 1-2 วัน ตอนแรกใต้เท้าเปาก็สงสัยว่าทำไมองครักษ์จันทร์กับท่านอ๋องแปดถึงได้เดินทางออกนอกเส้นทาง แต่ด้วยความที่ใต้เท้าเปาเชื่อใจและเชื่อมั่นในฝีมือขององครักษ์จันทร์ จึงไม่ได้ออกติดตามและได้เดินทางตามเส้นทางที่ตนได้วางแผนไว้กับท่านกงชุนเช่อตั้งแต่เริ่มต้น และในส่วนขององครักษ์จันทร์ หลังจากที่ถูกลูกสาวของมู่หยงซุ่มโจมตีเพื่อลอบชิงเอาหยกขาวกับท่านอ๋องแปด ตอนนี้องครักษ์จันทร์จึงได้ลองมาดูลาดเลา โดยที่ให้ท่านอ๋องแปดกับจางหลงและเจ้าหูคอยอยู่ด้านนอกสำนักก่อน เมื่อมาถึง ทางด้านหัวหน้ามู่หยงและฟงหวินก็ได้ออกไปต้อนรับกับองครักษ์จันทร์และกล่าวทักทายอย่างเป็นมิตร แต่ในส่วนของลูกสาวของมู่หยง ซึ่งตอนนี้ได้รู้ตัวแล้วว่าตัวเองนั้นทำผิดมหันต์ จึงได้เตรียมวางแผนเพื่อจะรับมือกับองครักษ์จันทร์ ซึ่งลูกชายของฟงหวินจึงได้ให้คำปรึกษากับแม่นางมู่หยงว่า <coughs> ควรจะไปขอโทษกับองครักษ์จันทร์ตามตรง และหลังจากนั้นแม่นางมู่หยงจึงได้เข้าไปขอโทษองครักษ์จันทร์และกล่าวว่า ข้าเป็นเด็กไร้เดียงสา ไม่รู้จักผู้ใหญ่ จึงได้ก้าวล่วงเกินท่านไป ข้าต้องขออภัยแก่ท่านด้วย ซึ่งองครักษ์จันทร์ก็ให้อภัยและไม่ถือสาหาความ จากนั้นองครักษ์จันทร์จึงได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ที่ตนได้เดินทางมาหามู่หยงและท่านฟงหวิน ว่าต้องการคนที่จะช่วยในการคุ้มกันท่านอ๋องแปด เพื่อนำหยกขาวไปส่งให้กับซ่างกวนจิ้งที่เมืองต้าหมิง ซึ่งทั้งหัวหน้าฟงหวินและมู่หยงก็ได้ตอบตกลงและจะได้ส่งให้ลูกชายและลูกสาวของทั้งสองไปช่วยในการคุ้มกันท่านอ๋องแปดเพื่อนำหยกขาวชิ้นนี้ไปมอบให้กับซ่างกวนจิ้งได้อย่างปลอดภัย ตัดฉากมาที่ฝั่งของใต้เท้าเปาในระหว่างที่นั่งพักอยู่ณโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง ก็ปรากฏว่ามีแม่นางคนหนึ่งได้เกิดอาการลมบ้าหมูกำเริบ มีอาการชักเกร็งน้ำลายฟูมปาก และหมดสติไป ชั่วระยะเวลาหนึ่งก็ฟื้นรู้สึกตัวขึ้นมา ซึ่งตามความรู้ทางด้านการแพทย์ของท่านกงซุนเช่อ ก็พอจะทราบได้ว่าโรคนี้เป็นโรคทางพันธุกรรม และเกิดกับแม่นางคนนี้มาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งเมื่อเห็นดังนั้น ใต้เท้าเปาจึงได้สั่งให้ท่านกงซุนเช่อได้ให้ความช่วยเหลือกับแม่นางคนนี้ และได้ให้สองคนนี้ ร่วมเดินทางไปด้วยในระหว่างที่เดินทางไปเมืองต้าหมิง เพื่อที่จะ ให้ท่านกงซุนเช่อ คอยช่วยฝังเข็มและปรุงยาเพื่อรักษาแม่นางคนนี้ ในระหว่างทางด้วยนั่นเอง แต่ด้วยความที่เป็นคนช่างสังเกตของท่านกงชุนเช่อ ก็อดสงสัยไม่ได้ที่ชายหนุ่มคนนี้มีท่าทีแปลกๆ และอีกอย่าง พวกเราก็ยังไม่รู้จักพื้นเพของทั้งสองคน และท่านกงซุนเช่อก็ได้สังเกตว่าชายหนุ่มนั้นมีการพกดาบติดตัว นั่นแสดงว่าชายหนุ่มต้องเป็นผู้มีวรยุทธ์อย่างแน่นอน และเกรงว่าจะไม่เกิดความปลอดภัยกับใต้เท้าเปา แต่ในด้านของใต้เท้าเปา ก็กลับพูดขึ้นมาว่า ข้าเชื่อในสายตาของข้า ข้ามองว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนดี ซึ่ง ที่แท้จริงแล้ว ผู้ชายนั้นก็คือลูกชายของซั่นกวนจิ้นมีนามว่าซั่งกวนอู่จิ้ว และผู้หญิงที่พามาด้วยนั่นก็คือคนรักของซั่งกวนอู่จิ้วที่พากัน หนีออกจากสำนักเพื่อ หนีการบังคับ การแต่งงานระหว่างสองตระกูลใหญ่นั่นก็คือตระกูลซั่งกวนกับตระกูล มู่หยงฟงหวินนั่นเอง ในฝั่งของสำนักมู่หยง ตอนนี้ท่านอ๋องแปดได้ถูกเชิญมาเพื่อเป็นแขกคนสำคัญของสำนัก และ ทั้งสองก็ได้คุยกันอย่างถูกคอ และได้เรียกกันเป็นพี่เป็นน้อง อย่างใกล้ชิดสนิทสนม ทั้งนี้ก็เพราะ มู่หยงก็ได้นับถือท่านอ๋องแปดที่ไม่ทรงถือยศถือตำแหน่ง และ มีความกันเอง กับชาวยุทธ และมีคุณธรรมเป็นที่นับถือของชาวยุทธโดยทั่วไป ส่วนในฝั่งของท่านอ๋องแปดเอง ก็นับถือ กับ ทางมู่หยง ด้วยความที่เป็นตระกูลใหญ่ แห่งยุทธภพ และความมีคุณธรรมของ มู่หยงนั่นเอง และหลังจากที่คุยกันอยู่สักพักหนึ่ง ลูกชายของหัวหน้าฟงหวินจึงได้มาทูลขอ เป็นการปรึกษาส่วนตัวกับองครักษ์จันทร์ ซึ่งองครักษ์จันทร์ก็ยินดีที่จะไปคุย ถึงแผนการเดินทางกับลูกชายของหัวหน้าฟงหวิน ซึ่งเมื่อออกไปถึงองครักษ์จันทร์ก็รู้ได้ทันทีว่า คนที่ต้องการคุยกับตนนั้นแท้จริงแล้วคือแม่นางมู่หยงนั่นเอง และแม่นางมู่หยงจึงได้เล่าถึงสาเหตุที่ตนเองต้องได้ไปดักชิงหยกขาวจากท่านอ๋องแปด และขอร้องให้องครักษ์จันทร์นั้น ช่วยคุยกับพ่อของตนถึงเรื่องที่ตนไม่อยากแต่งงานกับ ซั่งกวนอู่จิ้วนั่นเอง ซึ่งองครักษ์จั่นก็ได้ตอบว่าตกลงข้าจะช่วยพวกเจ้า แต่พวกเจ้าต้องมีข้อแม้ก็คือ เมื่อออกไปข้างนอก เจ้าต้องห้ามเรียกข้าว่าใต้เท้าจั่นเด็ดขาด และในฝั่งของท่านกงซุนเช่อก็ได้เข้ามาตรวจอาการของแม่นางที่เป็นแฟนของซั่งกวนอู่จิ้ว พร้อมกับได้จดรายการยาที่จะต้องให้ซั่งกวนอู่จิ้วนั้นไปหาซื้อในเมือง พร้อมกับลงมือฝังเข็มครั้งแรก และได้แจ้งให้ทั้งสองคนนั้นเตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ ซึ่งปลายทางของการเดินทางนั่นก็คือเมืองต้าหมิง ซึ่งก็ทำให้ทั้งสองนั้นมีสีหน้าที่ตกใจ และแม่นางผู้หญิงนั้นก็ได้ตอบปฏิเสธที่จะเดินทางร่วมกับใต้เท้าเปาและท่านกงซุนเช่อ แต่ในส่วนของซั่งกวนอู่จิ้วก็ได้ตอบตกลง และรับปากว่าจะร่วมเดินทางไปกับท่านเปาไปยังเมืองต้าหมิงนั่นเอง และหนังก็ได้ตัดจบลงไปนะครับสำหรับซีรีส์เปา-บุ้นจิ้นเปิดตำนานศาลไคฟงในตอนที่ 10 และในตอนต่อไปเรื่องราวการเดินทางของท่านอ๋องแปดและองครักษ์จันทร์และการสืบราชการลับของใต้เท้าเปาจะสนุกและเข้มข้นอย่างไรนั้นฝากติดตามรับชมในตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ